สวัสดีครับนายแพทย์กลวัชร์ เหล่าชัยศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ มาในหัวข้อนะครับที่มีอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งถามมานะครับ ก็เลยขออนุญาตทำเป็นคำตอบผ่านคลิปนะครับ แล้วก็ติวพวกเราไปด้วยในตัวในโลกโซเชียลนะครับ ก็คือคำถามที่ได้มาคือคนไข้มีรูจมูกตีบนะครับ หรือรูจมูกผิดรูปนะครับ หลังจากทำจมูกแบบ open มา ทำยังไงดีนะครับเนาะก็ภาษาอังกฤษคือ NostrilStenosis after OpenRhinoplasty นะครับ ก็ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็เจอได้บ่อยๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยมีการทำ Open กันเยอะมากขึ้นนะครับ ทั้งมีข้อบ่งชี้และไม่ไม่มีข้อบ่งชี้ ทั้งทำ Open จริงๆกับ Open Tip นะครับ ก็คือเปิดแผล Open แต่ว่าเข้าไปไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ เก็บตังค์คนไข้เพิ่ม ก็มีเรื่องแปลกๆพวกนี้นะครับ ผมว่าผมโชคดีนะครับที่ เกิดมาในยุคที่ศัลยกรรมกำลังเริ่มต้นนะครับ แล้วเราก็ ทำตามสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมานะครับเนาะเราก็มีหลักในชีวิตนะครับ เห็นประโยชน์ของคนไข้เป็นที่หนึ่งเนาะมันก็ทำให้เรา อยู่รอดปลอดภัยนะครับแล้วมีคนไข้อันเป็นที่รักนะครับ อยู่ด้วยกันมาจนหลายๆคนนะครับ มีลูกมีหลานแล้วนะครับ ก็ยังพาลูกหลานมาหาผมอยู่เลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมไปดู คลิปเรานะครับ ทาง DRK Channel เนี่ยนะครับ ให้ดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง กดแจ้งเตือนทุกอย่างเท่าที่กดได้เลยนะครับ เข้าไปดูที่เนื้อความกันเลยนะครับ NostrilStenosis ก็คือรูจมูกตีบผิดรูปนะครับ Iatrogenic แปลว่าเกิดขึ้นโดยแพทย์นะครับ อันนี้ก็เป็นเคสหนึ่งที่ ผมเคยดูแลนะครับ แล้วขออนุญาตใช้รูปคนไข้แล้วนะครับ เป็นรูจมูกตีบตันมานะครับ จากการไปทำแผล open เห็นไหมฮะแผล เห็นแผลไหมครับ เห็นแผลไหมครับเต็มไปหมดเลย แล้วก็รูจมูกผิดรูปแบบนี้นะครับ ไม่สวยไม่เท่าไหร่นะครับ โอเคไม่ใช่ไม่เท่าไหร่ ไม่สวยก็เรื่องหนึ่งแล้วนะครับ ฟังก์ชันหายไปด้วยนะครับ เพราะรูจมูกมันตีบลงนะครับ การหายใจลำบากมากเลยนะครับ หายใจทางปาก แทนแทบจะเป็นส่วนใหญ่ที่มาเจอกันนะครับเนาะ งั้นคำถามคือสาเหตุจากรูจมูกตีบที่ไปทำ open มาเนี่ยมันเพราะอะไร นะครับสาเหตุมันก็เยอะมากเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับเนาะ ก็คือเกิดจาก scar คือแผลเป็นนั่นเองนะครับ แผลเป็นเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากหนึ่ง รอยผ่าตัดนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับ subunit ของจมูก คือในจมูกเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น unit unit ย่อยๆนะครับ ซึ่งเวลาเราลงแผลหรือลงอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราเลียนแบบ สอดคล้องไปกับ subunit เนี่ยโอกาสเกิดแผลเป็นหดรั้งเนี่ยจะค่อนข้างน้อย ข้อที่สองเนี่ยมันจะมีรอยย่นโดยธรรมชาติของผิวหนังเนี่ยนะครับ ถ้าการผ่าตัดเราไปขวางเส้นแนวเนี่ยนะครับ โอกาสเกิดแผลเป็นหดรั้ง ก็สูงมาก ข้อที่สาม scar เกิดขึ้นอะไรได้อีกนะครับ เทคนิคของคุณหมอท่านนั้นอาจจะไม่ได้ นิ่มนวลพอสมควรนะครับ เกิดการช้ำของเนื้อเยื่อมากๆ อันที่สี่เกิดจากอะไรอีกนะครับ ก็อาจจะมีการตัดเนื้อเยื่อบางส่วนออกไป ทำให้เกิดการขาดเนื้อนะครับ เยื่อบริเวณนั้นนะครับ เกิดอาการหดรั้ง เกิดแผลตึง เกิดการผิดรูปเป็นต้น หรือในรายที่มีการ ใช้ กระดูกอ่อนสร้าง framework นะครับ มีการยุบตัวของ framework ที่สร้างไว้นะครับทำให้ปีกจมูกตีบตันนะครับ หรือแม้กระทั่ง โครงมันเนี่ยเบี้ยวไปเลยนะครับเนาะทำให้ข้างซ้ายข้างขวามีความแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเจอได้เหมือนกันนะครับ คำถามคือการรักษาทำยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่า เคส OpenRhinoplasty ที่มีปัญหาแล้วมาแก้ไขเนี่ยไม่ง่ายนะครับ ยากมาก มันแทบจะ คือถ้าถ้าทำออกมาปลอดภัยดีสวยก็สวยเลยนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาเนี่ยงานแก้ก็ปวดกระบาลแพทย์เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ได้ทำ Open ทุกรายนะครับ เราเลือกในรายที่มีข้อบ่งชี้ในการทำชัดเจน นะครับ เพราะว่าเราก็ต้องชั่งน้ำหนักระหว่างผลแทรกซ้อนถ้ามันจะเกิดขึ้นนะครับ กับสิ่งที่คนไข้ได้ว่ามันคุ้มกันไหมนะครับเนาะ งั้นเนี่ยวิธีแก้ก็อาจจะใช้เนื้อเยื่อข้างเคียงเขาเรียก local flap นะครับ อาจจะเป็นการขยับเนื้อเขาเรียก วี วาย ตัดเลื่อนขึ้นนะครับ ขยับเนาะหรือแม้กระทั่ง C plasty Z นะครับ สลับเนื้อทำให้มีความยืดยาวเกิดขึ้นทำให้รอยหดรั้งมันดีขึ้น หรือแม้กระทั่ง W plasty นะครับที่ทำให้บริเวณหดรั้งมันดีขึ้นได้ ผมก็ใช้ทุกเทคนิคนะครับในการแก้ไขเรื่องพวกนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับในรายที่เป็นมากๆนะครับ ก็อันนี้ยังไม่เจอนะครับ ขออย่าให้เจอเลยเนาะ แต่สงสัยมีคลิปนี้ออกไปน่าจะได้เจอเร็วๆนี้นะครับ ก็คือมีการใช้นี่ในงานวิจัยเนาะ เขาเรียกว่า scaffolding นะครับ เห็นรูจมูกฝั่งนี้ไหมครับ อันนี้รูปนี้ผมขออนุญาตยืมมาจากเจอ paper นี้เนาะ รูจมูกตีบเท่ารูเข็มเลยนะครับเนาะเขาก็ตัดบริเวณสีแดงสองเส้นเนี่ยบริเวณ ห้านาฬิกากับ สิบเอ็ดนาฬิกา ถ้าเป็นเข็มนาฬิกาได้แปดนาฬิกาเนาะ ห้า สิบเอ็ด ตัดแล้วก็ fold back fold กับพักพิบกลับไป ทำให้รูจมูกมันกว้างขึ้น นะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ง่าย แต่ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะครับ ยากทั้งนั้นนะครับเนาะ ถ้าไม่มีเนื้อข้างเคียงก็เอาเนื้อที่อื่นมาครับ เนื้อที่เรานิยมเอามาก็คือบริเวณจากใบหู conchal cartilage นะครับ หรือ ear lobule นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้ สามเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงที่ label เนี่ยเอามาเอามาได้ทั้งหมด ตัดมาแล้วก็มาเสริมบริเวณ ที่มันตีบตันไปนะครับทำให้วงแหวนวงเส้นรอบวงมันเพิ่มขึ้น รูมก็จะถ่างขึ้น อันนี้ผมจะไม่ค่อยนิยมทำนะครับ เพราะว่าหนึ่ง เอ่อโอเคมันผ่าตัดได้ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่ามันจะเห็นรอยต่อของเนื้อระหว่างเนื้อเดิมกับเนื้อบริเวณใบหู ซึ่ง ฟังก์ชันคือมันหายใจคล่องขึ้นก็จริง แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยงามนะครับ ก็จะเก็บไปเป็นวิธีสุดท้ายในกรณีที่ สี่ห้า วิธีแรกไม่ได้ผลแล้วนะครับ มาดู case study กันนะครับ เคสที่ผมเจอเองนะครับ รายนี้นะครับก็ให้อนุญาตให้ใช้รูปนะครับ ก็ไปทำจมูกมานะครับ เห็นไหมครับข้างซ้าย ยุบเลยนะครับเนาะข้างขวารูจมูกก็เริ่มตีบแล้ว ก็ต้องผ่าตัดแก้ไขไปนะครับ หลังผ่าตัดคนไข้ก็ ยิ้มแฉ่งมีความสุข นะครับเนาะแต่กว่าจะมาเจอผมได้เขาก็ทุกข์อยู่หลายปีนะครับเนาะ ผมแก้ให้ผมก็ไม่ได้สบายใจนะครับ เพราะว่าเราก็เครียด เพราะงานแก้ไขเนี่ยไม่มีใครสบายใจหรอกครับ คุณหมอที่แก้ให้เนี่ยนะครับเนาะก็เป็นห่วงคนไข้เช่นกัน หรือแม้กระทั่งรายนี้นะครับ open มาเห็นแผล open ชัดเจนเนาะ รูจมูกตีบนะครับทั้งสองข้างเลย ก็ต้องใช้วิทยายุทธหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้ง วี วาย ทั้ง C-plasty นะครับ ก็สามารถแก้ไขรูจมูกได้ประมาณหนึ่ง โอเคเลยนะครับ หรืออันนี้จากงานวิจัยนะครับ จาก paper นะครับ อันนี้ยุบอย่างซีเวียที่สุดเลยนะครับ ก็ต้องไปเอากระดูกอ่อนนะครับ บริเวณใบหูนะครับ มาเสริมเป็นแกนกลาง ทำให้คนไข้รูจมูกปีกจมูกไม่แฟบลงนะครับ ก็คือเอามาเสริมเป็นคานไว้นะครับ ให้เป็นโครงบริเวณนี้นะครับ สีดำที่ประไว้เนี่ยนะครับ ให้ให้เป็นโครงไว้ รูจมูกมันจะไม่ได้แฟบลงมาเวลาหายใจเข้าออกนะครับ เนาะ เคสแบบนี้ไม่อยากเจอนะครับ เพราะยากนะครับเนาะ แต่ถ้าจำเป็นก็จะแก้ไขให้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงในการผ่าตัด มันไม่ได้ดังใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องเข้าใจกันด้วยเนาะ สุดท้ายไม่ว่าจะผ่าวิธีไหนก็ตาม สุดท้ายก็ต้องใส่ stent นะครับ ซิลิโคน nasal stent ค้ำไว้นะครับ ไม่ให้รูที่เราถ่างไว้เนี่ยมันหดกลับลงมา ก็ต้องใส่ stent ไว้อย่างน้อย สามถึงหก เดือนนะครับเนาะ คาไว้เลยนะครับ แต่ว่าท่อไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับ เอาแค่เข้ามาสักประมาณสัก สองสาม เซนให้มันไม่หลุดก็พอแล้วนะครับเนาะ อาจจะปิดพลาสเตอร์ร่วมด้วย ให้มันไม่หลุดนะครับ ช่วยไว้หน่อยหนึ่งเนาะ ที่มาดูเคส open ที่ทาง DRK ทำไว้นะครับเนาะ มันก็ไม่ใช่เราไม่ทำนะครับ แต่ว่าทำแบบมีข้อบ่งชี้ คือไม่ใช่เปิดเข้าไปกรีดแผลยกขึ้นใส่ซิลิโคนแล้วเย็บปิด ผมว่าอย่างนี้ close ก็ได้ ไม่ต้องเปิดแบบนี้นะครับเนาะ ในรายที่เรา open เช่นคนไข้เป็น nasal hump เห็นไหมฮะ จมูกเป็น hump แล้วปลายจมูกจิกลงใช่ไหมครับ แล้วก็ open เข้าไปนะครับ ไปตัดแต่งกระดูกใช่ไหมครับ นี่กระดูกเนาะ อันนี้เป็น septal cartilage ส่วนปลาย นี่ก็เป็นกระดูก alar ส่วนด้านบนนะครับ แล้วก็ตัดแต่งนะครับให้เรียบร้อย เย็บปิดก็ hump ก็หายไป ทรงจมูกก็สวยงามขึ้น รูจมูกก็หงายขึ้นด้วย สวยงามนะครับเนาะ ส่วนนี้ก็มีอีกรายนึงนะครับ เอ่อ เป็นเคสคนไข้ต่างชาตินะครับ ฝรั่งจมูกใหญ่เนาะ ก็เห็นว่า หก เดือนเห็นไหมฮะ ถ้าเราวางแผนเรื่องแผลดีๆนะครับ แผลก็จะหายอย่างสวยงามนะครับ โอกาสรูจมูกตีบตันก็ยากมากๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ คนไข้รายนี้มีปัญหาเรื่องจมูกใหญ่มากนะครับ แล้วก็เขาเรียก nasolabial angle เนี่ยมันน้อยกว่า เก้าสิบ องศา คือปลายจมูกงุ้มลงล่าง แล้วก็ปรับจมูกให้โครงมันเป็น เก้าสิบ องศาขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีทิปที่เล็กลงนะครับ แล้วก็มี supra tip break ชัดเจนสวยงาม ที่ หก เดือนก็หล่อเลยนะครับเนาะ ก็แผลเป็นก็น้อยด้วยนะครับ งั้นการผ่าตัด open ไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเข้าใจคือเราจะเข้าไป open เนี่ยเพื่ออะไร อันนี้สำคัญมากกว่านะครับเนาะ ส่วน close technique เราก็ทำนะครับ ก็มีให้เห็นมากมายนะครับ ก็ถ้าร้อยรายทำจมูกเนี่ย แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเป็น close หมด เพราะว่าเราแก้ปัญหาได้ด้วย close อย่างเดียวนะครับ คนไข้จ่ายตังค์น้อยด้วย พักฟื้นเร็วนะครับ ไม่จำเป็นต้อง open นะครับ ยกเว้นในรายนั้นมีปัญหาโครงสร้างที่อาจจะต้องแก้ไขนะครับ อาจจะต้องทำ open ในรายนั้นๆไปนะครับเนาะ ก็สวยงามได้นะครับ สวยงามได้ไม่แพ้ open นะครับ สวยงาม นะครับเนาะประมาณนี้ สรุปก็คือรูจมูกตีบตันนะครับ หลังจากทำ open มา แก้ไขยังไงนะครับ ก็คือว่าต้องดูที่เหตุนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากแผลเป็นนะครับ ไม่ว่าจะแผลเป็นจะเกิดจาก เทคนิคที่ไม่ถูกต้อง แนวแผลที่ไม่ถูกต้อง ตัดเนื้อออกมากเกินไปนะครับ หรือแม้กระทั่ง framework ของโครงสร้างจมูกที่สร้างขึ้นมันล้มลง นะครับทำให้เกิดมีอาการตีบตันขึ้น ก็ต้องแก้ตามเหตุไปนะครับ เนื้อขาดก็เติมเนื้อ ใช่ไหมครับ เนื้อหดก็ยืดเนื้อออกนะครับ ด้วยเทคนิค วี วาย W Plasty C Plasty นะครับ หรือ Fold Scaffolding Flap เป็นต้นนะครับ หรือจะเอาเนื้อบริเวณติ่งหูตำแหน่งใดก็ได้ มาเติมเอานะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาได้เกือบทุกรายนะครับเนาะ แต่ก็ให้เผื่อใจไว้หน่อยว่ามันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดีขึ้นแน่ๆ แล้วก็สุดท้ายหลังผ่าตัดคือต้องใส่ stent คารูจมูกไว้หน่อยสัก สามถึงหก เดือน นะครับเนาะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้และมีปัญหานี้นะครับ ก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้เนาะ <coughs> สู้ๆนะครับ ก็หมอทุกท่านที่ดูแลผ่าตัดเรามานะครับ ไม่มีใครเขาอยากให้เกิดหรอกนะครับ ลองคุยกับคุณหมอเจ้าของได้ไข้ดู นะครับ ซึ่งเขาควรจะแก้ไขให้ได้ นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนแยกย้ายกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากนะครับ DRK Collagen Peptide หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้ในหัวใจของเราด้วยนะครับ หนึ่งช้อนต่อวันนะครับ หรือ ช้อนตวงที่ให้มานะครับ ก็ช่วยบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือ สองถึงสาม ช้อนตวงต่อวันก็ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกัน สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมไปกด ไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วย นะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ